ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sleeper Car ครับอยู่กับผมป่าน Sleeper Car ครับ คือวันนี้เป็นวันเสาร์ที่เก้านะครับ เดือนนี้แหละ งานเข้าครับ คือเพื่อนผมส่ง รูปมาให้ว่าผมไปจอดที่บ้านเขาแล้วน้ำมันเครื่องไหลเยอะมาก ส่งมาให้เมื่อคืน แล้วพอเมื่อเช้าผมตื่นมาผมก็ไปดู พอผมไปดูเสร็จปุ๊บ เออไหลเยอะจริงๆที่จอดรถผมไม่เคยสังเกตเลย ไหลนองเลย เขาไปถึงกันนองแบบเยอะมากครับน่าจะมีประมาณสักห้าสองร้อยถึงห้าร้อยซีซี ได้ครับประมาณนมเปรี้ยวกล่องนึงครับโดยประมาณ เลยโทรหาพี่ตั้ม พี่ตั้มนครปฐมครับ นั่นแหละครับที่ทำฮอนด้าพี่ตั้มบอกว่าน่าจะเป็น solenoid vtec หรือว่าไอซีล vtec อะครับที่มันรั่ว งานก็เลยเข้าเลยต้องมาหาพี่ตั้มวันเสาร์เลย พี่ตั้มบอกมาเลยเดี๋ยวทำให้เอารถเข้ามาให้พี่ดูเลยก่อนที่ มันจะยังไง เอามาให้พี่ดูก่อนเพื่อความสบายใจผมเลยอ่ะอ่ะโอเควันนี้ก็เลยได้ทำคลิปพิเศษไปนครปฐม เดี๋ยวพอถึงอู่พี่ตั้มแล้วเดี๋ยวว่ากันว่ารถผมมันเป็นอะไร โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ ครับผมและตอนนี้เราก็มาถึงอู่พี่ตั้มแล้ว กำลังรื้ออยู่ครับผม
นะ
หนึ่ง
นี่นะครบแล้วหนึ่งสองสาม
สอง พี่ตั้มพี่
ครับ
เนื่องจากวินิจฉัยแล้วมันเป็นไรพี่
ที่ vtec รั่วครับมีน้ำมันรั่วออกมา
เยอะไหมพี่
ก็ประมาณหนึ่งครับ
คือที่มันที่มันหายไปเพราะไอ้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับน้ำมันเครื่องหายครับ ตอนนี้กำลังดูอยู่
เป็นยิบ เหรอพี่
ครับ
เป็นทุกคันไหมพี่
เป็นทุกคันครับแล้วแต่ว่าจะเป็นตอนไหนมันขึ้นอยู่อายุการใช้งานครับ
อืมแล้วผมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> อ๋อ
แต่ดีนะครับที่ยังสังเกตดูว่าเออน้ำมันมันรั่วน้ำมันมันหาย
ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆมันจะเป็นไงพี่
ก็น้ำมันเครื่องก็ขาดครับ
อ๋อแล้วก็ได้เปลี่ยนเครื่องใหม่ ถึงก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ไหมพี่
โอ้ถ้าน้ำมันเครื่องแห้งก็มีโอกาสครับเพราะว่าเครื่องฮีทครับ
อ๋อ
อ่าโอเคนั่นแหละครับสามตัว
พี่ตั้มครับ
ครับ
น็อตที่ยึด solenoid vtec กี่ตัวพี่
มีสามตัวครับ
พอเดี๋ยวถอดมาแล้วขอดูหน่อยนะพี่
ได้ครับเดี๋ยวเอาให้ดูครับ เดี๋ยวให้ดูเลยว่าซีลมันเสียยังไง
อ๋อ Honda นี่เป็นทุกคัน
ทุกคันครับ
จะจะจะ B จะ K จะ L จะ R นี่เป็นหมด
เป็นหมดครับขึ้นอยู่กับอายุการใช้งาน
แล้วเทอร์โบนี่เป็นไหมพี่
เทอร์โบก็มีเหมือนกันนะครับก็เป็นเป็นอยู่ดี
อ๋อเนี่ยก็เป็นอยู่ดีเหมือนเป็นโรคประจำตัวแต่ว่าก็ไม่ใช่ใช่ไหมพี่เพราะถึงเวลามันก็หมดอายุของมันใช้งาน
ครับ ใช่ครับ หมดอายุครับมันเป็นซีลมันเป็นยางครับ มันเป็นยางมันหมดอายุอยู่แล้วครับ
อ๋อแต่ว่าเป็นอะไรที่เปลี่ยนได้
ใช่ครับ
แล้วช่างนงเกิดอะไรขึ้นครับ ต้องให้ปรมาจารย์หาต่อ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อ ช่างนงนี่เขาจะจูนอย่างเดียว มือไม่เปื้อนว่างั้น
ก็เปื้อนอยู่ดีแหละ
อ้าวจูแล้วทำไมมือเปื้อนอ่ะ
ต้องดูเช็คตรวจสภาพก่อนจูนไงครับ
ไปจับตัวท่อไงจับ เอ เอฟ
อ๋อไปจับเอ
เอาอุปกรณ์ไปจับ
เอฟ ปุ๊บมือเปื้อนเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนถอดเสร็จแล้วนะครับ
ครับผม
พี่ตั้มได้ถอดตัวปัญหาออกมาแล้ว ที่มันรั่วตรงไหนนะพี่
นี่ครับตรงซีลตรงนี้ครับ
อ๋อ
ซีลvtec เกิดการแข็งตัวทีนี้มันก็กั้นน้ำมันไม่อยู่
อ่าฮะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะงัดออกให้ดู เนี่ยครับ
ไม่ต้องตกใจนะครับท่านผู้ชมฝนตกพอดี อ๋อไอ้ตีนยางตรงนี้ใช่ไหมครับพี่
นี่ครับ ใช่ครับตัวนี้เลย เดี๋ยวผมไปหยิบตัวใหม่มา
ไอ้ ไอ้นี่ที่มีปัญหา
ใช่แล้วครับ
เลยทำให้รถผมน้ำมันรั่ว
นี่เป็นรหัสพาสตัวใหม่
อันนี้คือรหัสพาร์ทไม่ต้องปิดบังเลยนะพี่
แต่ไม่ต้องมีครับเพราะมีอะไรเบิกศูนย์อยู่แล้วครับ
อ๋อ แต่ได้ด้วยกันหมดทุกรุ่นเลยไหมพี่หรือว่าของใครของมัน
ของใครของมันครับของรุ่นครับ
อ๋อรถผมก็ก็เป็นรุ่นนี้ก็แบบนี้
ใช่ครับ ลองดูครับ
อ๋อ เทียบเลยก็ได้พี่
ลองต้องลองจับดูครับ
ไม่เป็นไรพี่
อ่า
เดี๋ยวค่อยจับทีหลังโอเค แล้วก็เดี๋ยวก็ใส่แล้วก็จบงาน
ใช่ครับแล้วก็ประกอบแล้วก็ล้างครับล้างทำความสะอาด
อ๋อล้างไอ้ตัวนี้อีกที
ใช่ครับล้างคราบมันล้างคราบตรง
แล้วไอ้ซีนีนอยรั่วไหมพี่ถอดมาแล้ว
ครับผมเนี่ยครับ
มีรอยซีนอยไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับมีตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อโอเค
นี่ครับมันรั่วมาจากใต้นี้พอมันรั่วปุ๊บมันกัดน้ำมันไม่อยู่น้ำมันก็ไหลออกมา
มารั่วจากตรงไหนนะพี่
นี่ครับข้างใต้
อ๋อตัวตัวตัวใต้
ใช่ครับไหลออกมาก็คือเป็นตัวนี้แหละครับเป็นตัวนี้แหละแต่เวลามันไหลมันไหลลงล่างเพราะมันอยู่แนวตั้ง
อ๋อ เข้าใจแล้วพี่
ครับผม
โอเคคราวนี้พี่ก็จะประกอบให้นะครับ
ยังครับเดี๋ยวล้างก่อน
อ๋อล้างก่อนโอเคครับเดี๋ยวประกอบแล้วค่อยมากันใหม่ บรรยากาศนครปฐมครับ ฝนตก
อ้าวไปนู่นแล้ว โอ้โห ดูอ่ะ
ครับผมเสร็จแล้วครับ ที่ทำให้น้ำมันรั่วรถผมคือสาเหตุจากซีลvtecครับ พี่ตั้มบอกว่าเจ้าสำนักนะครับเขาบอกว่า ไอ้ข้างบนตรงเนี้ยมันแค่เกือบหมดสภาพแต่ไอ้ที่มันหมดสภาพคือตรงนี้ครับท่านผู้ชม มันกลายเป็น เหมือนพลาสติกเลย แข็งเป็นพลาสติกแข็งๆเลยจริงๆมันต้องหยุ่นๆจิกแล้วก็ต้องแบบเป็นอารมณ์ยาง เนื่องจากมันร้อนมากเครื่องมันร้อนแล้วทำให้ยางเนี่ย ที่มันหุ้ม พลาสติกอะหมดสภาพ ทำให้แข็งและกัดน้ำมันไม่อยู่ พอคราวนี้กัดน้ำมันไม่อยู่ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่ซีลvtecตัวนี้มันแข็งคือน้ำมันรั่วน้ำมันเครื่องรั่วออกมา พอน้ำมันเครื่องรั่วออกมา มันก็เลยเกิดปัญหาว่าถ้าเราไม่ซ่อมเนี่ยพี่ตั้มบอกว่ามันจะไหลไปเรื่อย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  แต่ถ้าไม่ดูแล มันก็สามารถจะทำให้เราเปลี่ยนเครื่องได้เลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวจะไปขอบคุณพี่ตั้มก่อน ว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นยังไง ผมไปครับ แมบแมบ หาช่างตั้มก่อน พี่ตั้มพี่
ครับผม
กล้องนี้
ครับ
อันนี้ใช่ไหมพี่ที่พี่บอก
ใช่ครับ ใช่ครับซี vtec ครับ
มันรั่วตรงตูด
ใช่ข้างหลังครับหลังเครื่อง
อือฮึนี่ก็เปลี่ยนเรียบร้อยผมพร้อมกลับบ้านแล้ว
เรียบร้อยครับผม
บรรยากาศดีมากครับฝนตก
ฝนตกฝนตก
<laughs> มันก็เลยคุกคิกคุกขักกันนิดนึงแล้วก็รถพี่ตั้มงานเข้าครับ งานเข้าคือมาซ่อมเพิ่ม ก็เลยบอกว่าทางนี้ต้องโทรจองก่อนนิดนึงงานทั้งวัน ช่างนิสัยดีครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวผมกลับบ้านเลยลาพี่ตั้มพี่ตั้มครับ
ครับผม
กลับแล้วพี่สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวถ้าไงว่ากันใหม่ต่อ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับพี่วันนี้
ครับผม ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ครับท่านผู้ชมครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการและรับชมรายการ Sleeper Car ผมขอบคุณฝากกดไลค์กด
มันภายหน้า มันไม่
subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ